ผมเจออะไรมากับการไปกราบหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครั้งแรก ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์จริงที่ตัวผมเจอมาเองให้กับพี่ๆน้องๆได้ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลย พบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์ คลิปวิดีโอนี้นะขออนุญาตนะครับนะเล่าเรื่องราวของตัวเองหน่อยละกันนะที่เราได้เคยไปเจอมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะที่เราได้มีโอกาสไปกราบนมัสการหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทผมเจออะไรมาบ้างคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าผมติดค้างนะครับนะพี่ๆน้องๆหลายๆท่านไว้โอ้โหเยอะมากเลยนะทั้งในไลฟ์สดแล้วก็ทั้งในช่องด้วยนะคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นนะต้องขอพาย้อนเวลากลับไปก่อนเลยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะช่วงปลายปลายปีนะครับนะผมก็มีโอกาสนะได้เดินทางไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อตั้งใจจะไปกราบนมัสการหลวงปู่มหาศิลานะก็เดินทางไปนะไปที่สวนสงฆ์นะถ้าเราไปถึงสวนสงฆ์เนี่ยปุ๊บนะอย่างแรกเลยนะที่ใครไม่เคยไปนะผมก็จะแนะนำหน่อยละกันนะว่าไปถึงปุ๊บเราจอดรถเสร็จเนี่ยเราเดินไปตรงหน้ากุฏิหลวงปู่เลยนะเราก็ไปหยิบบัตรคิวนะครับนะไปหยิบบัตรคิวมาเพื่อรอให้พี่ๆนะครับนะเอ่อที่ดูแลที่นั่นนะเรียกเรานะเราก็ถึงจะได้ขึ้นไปกราบนมัสการหลวงปู่นะเป็นการจัดระเบียบนะครับนะของทางที่นั่นนะผมบอกได้เลยว่าการจัดระเบียบแบบนี้ดีมากเลยนะนะครับนะก็จะได้เป็นระเบียบเป็นคิวขึ้นไปทีละชุดทีละชุดนะครับนะผมก็ไปหยิบบัตรคิวมานะหยิบบัตรคิวเสร็จมาที่เรียบร้อยปุ๊บเราก็เดินเล่นนะในสวนสงฆ์ว่ามีอะไรบ้างนะก็ในสวนสงฆ์เนี่ยจะมีเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญนะครับนะที่อยู่ในสวนสงฆ์เลยให้เราได้ไปกราบไหว้นั่นก็คือเอ่อ พญานาคนะเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชกับย่าปทุมมานาคราชนะเป็นรูปปั้นนะสวยงามเลยอยู่ในนั้นนะฝั่งตรงข้ามกันจะเป็นจอมปลวกนะเป็นจอมปลวกเก่าเลยนะครับนะดูเอ่อเขาก็จะมีเอ่อเป็นจอมปลวกด้านในแล้วก็เอ่อตรงตรงจอมปลวกเนี่ยเขาก็จะมีให้เราหนึ่งแหละคือให้เราจุดธูปไหว้ตรงนี้สองก็คือจะมีการให้เราเสี่ยงเซียมซีได้ด้วยนะตรงจอมปลวกตรงนั้นนะครับนะแต่ผมจำชื่อท่านไม่ได้นะท่านมีชื่อเขียนอยู่นะผมขออนุญาตเรียกว่าจอมปลวกแล้วกันนะนะครับผมนะเขามีชื่ออยู่แต่ผมจำชื่อไม่ได้จริงๆนี้ต้องขออภัยจริงๆผมก็นะครับนะเข้าไปจุดธูปนะไหว้นะแต่สิ่งแรกเลยที่ผมสะดุดตาที่สุดที่ผมกำลังเดินเข้าไปนะผมก็มองไปที่จุดจอมปลวกก่อนจุดโฟกัสหลักสำคัญนะมองเสร็จปุ๊บผมก็ก้มลงมาที่พื้นกำลังจะมองหาธูปนะครับนะพอก้มมองลงมาเท่านั้นแหละนะที่พื้นนะตะกรุดธูปวางอยู่เต็มเลยนะหล่นอยู่ในพื้นเนี่ยเต็มเลย หกเจ็ด อันเนี่ยเต็มเลยแต่ผมคิดในใจนะตอนแรกผมจะไปหยิบเฮ้ย เราจะไปหยิบได้เหรอไม่ใช่ของเรานะมันไม่ใช่ธูปที่เราจุดเองนะเรา เราก็ลังเลใจไม่เอาดีกว่าเนอะอืมไม่ใช่ธูปที่เราจุดนะเราก็ไม่ควรหยิบมานะถ้าเป็นของเราเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยหยิบมาแล้วกันเนาะนะผมคิดในใจนะอย่างงี้แต่ก็เหมือนแบบเราก็ลังเลใจจะเอาดีไหมเนาะหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้มีความเชื่อตรงนี้กันนะเรื่องเกี่ยวกับตะกรุดธูปและถ้าเราเก็บกลับไปเนี่ยเราจะผิดไหมนะผมก็เลยกังวลใจขึ้นมาอีกเอาอย่างงี้แล้วกันนะถ้าเกิดว่าธูปผมได้เป็นตะกรุดธูปนะผมก็คงจะค่อยเก็บกลับมาแล้วกันนะผมก็จุดธูปนะไหว้บอกกล่าวนะครับนะไหว้บอกกล่าวขอพรตามปกติทั่วไปนะแล้วก็ปักธูปปักธูปเสร็จปุ๊บก็หันไปเลยนะไปเสี่ยงเซียมซีเลยนะผมเป็นคนชอบเสี่ยงเซียมซีอยู่แล้วนะผมก็ไปเสี่ยงเซียมซี นะในใบ เซียมซี ก็ระบุมาหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะแต่จุดโฟกัสสำคัญเลยก็คือเขาเขียนมาบอกเลยว่า เราช่วงนี้เราไม่มีโชคนะเราจะไม่มีโชคเข้ามาเลยในช่วงนี้นะผมก็เออไม่เป็นไรโอเคนะผมก็ เก็บเซียมซีนะครับนะเป็นที่เรียบร้อยนะก็เก็บข้าวเก็บของหยิบขึ้นนะกำลังจะเดินออกนะครับนะผมก็ก้าวไปแล้วนะหันหลังปุ๊บก้าวที่หนึ่งก้าวที่สองผมได้ยินเสียงดังป๊อก ผมก็ฮึเสียงอะไรวะผมก็เลยรีบหันไปดูเพราะใจเราคิดกังวลถึงว่าตู้ไม้แน่ๆเลยต้องมีอะไรหล่นใส่ตู้ไม้เลยนะเพราะว่าตรงด้านหน้าของเราเนี่ยจะมีกระถางธูปแล้วก็จะมีตู้ไม้นะครับนะเป็นตู้ให้เราได้หยอดร่วมทำบุญนะเป็นตู้ไม้ค่อนข้างเอ่อใหญ่ประมาณนึงนะครับนะไม่มากเท่าไหร่ก็พอสมควรเหมือนกันผมก็รีบหันไปดูแล้วก็จริงๆด้วยมีสิ่งของสิ่งหนึ่งตกลงใส่เอ่อกล่องไม้กล่องนี้นั่นก็คือธูป นะธูปที่มีลักษณะที่เราเรียกกันว่าตะกรุดธูปเลยหล่นดังป๊อกเลยผมได้ยินเต็มสองรูหูเลยและผมก็นั่งคิดในใจนะว่า ธูปก้านเท่านี้หล่นลงมาใส่ตู้ไม้อันเนี้ยเป็นไปได้ยังไงถึงเสียงดังได้ขนาดนี้ทั้งๆที่วันนั้นที่เราไปก็คือแบบมีคนเยอะแยะนะเขาก็คุยกันเดินเล่นกันรถขับเอ่อมาบ้างเข้าออกบ้างอะไรเงี้ยแบบ เฮ้ยแล้วทำไมเสียงเนี่ยดังป๊อกถึงดังขนาดนี้ผมก็เอ๊ะผมก็มาคิดทีหลังนะทำไมถึงดังขนาดนี้แต่ผมรู้สึกว่าดังอ่ะคือดังจนเราต้องหันกลับไปมองอ่ะแล้วแล้วพอผมหันไปมองเนี่ยคือไฟอ่ะกำลังติดอยู่เลยตอนนั้นผมกังวลมากเลยนะผมว่ากำลังจะไปหยิบออกนะว่าเฮ้ยกลัวจะไหม้กับตรงนี้นะครับนะผมก็เอ้ยว่ากำลังจะไปหยิบออกไฟก็ค่อยๆมอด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 แล้วก็ดับลงไป ผมก็มองดูอ้าวมันธูปของเรานี่หว่าผมก็เลยคิดในใจว่าเฮ้ยแสดงว่าท่านให้เราแน่เลยเราควรจะเก็บกลับไปพอผมกำลังจะเก็บเฮ้ยเราจะเก็บกลับไปดีไหมถ้าเราเก็บกลับไปเราจะผิดไหมคือเหมือนเหมือนในใจเราเหมือนย้อนแย้งอะนะเพราะว่าเออเราอาจจะยังไม่เคยได้ยินเรื่องราวของศิษยานุศิษย์หลวงปู่มหาศิลานะเกี่ยวกับเรื่องตะกรุดธูปเราก็เลยเหมือนแบบไม่มั่นใจในการเก็บนั้นเอางี้ผมก็นึกในใจผมก็นั่งมองตะกรุดธูปนะแล้วก็นึกในใจว่านั้นเอางี้แล้วกันเดี๋ยวคราวหน้าผมมาใหม่ถ้าคราวหน้าผมมาถ้ามีตะกรุดธูปแบบนี้อีกนะหล่นมาแบบนี้อีกผมจะเก็บกลับไปบูชานะผมก็ ไปนั่งรอหลวงปู่นะครับนะไปนั่งรอหลวงปู่นะไปนั่งรอเอ๊ะนั่งนั่งเสร็จปุ๊บก็เหมือนแบบเราก็ไม่เมื่อยนะโอ๊ยเดินไปเดินมาดีกว่านะผมก็เดินเล่นนะออกไปข้างหน้าสวนสงไปหาซื้ออะไรกินนะเดินกลับเข้ามามาสะดุดตาที่รถคันหนึ่งผมมองไปอุ้ยนี่ต้องเป็นรถหลวงปู่แน่เลยผมอย่างแรกเลยผมมองไปที่ทะเบียนก่อนเลยมองไปที่ทะเบียนปุ๊บผมคิดในใจผมจำทะเบียนไว้ก่อนเลยจำทะเบียนไว้ ปุ๊บผมก็จำทะเบียนไว้นะผมคิดในใจว่าเดี๋ยวกลับมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอ่อมาลองเสี่ยงโชคดูนะกับทะเบียนรถหลวงปู่เผื่อเราจะมีโชคนะครับคือลืมเรื่องใบเซียมซีไปแล้วนะลืมไปแล้วนะเรื่องใบเซียมซีว่าเออคิดว่าเดี๋ยวจะมาเสี่ยงแน่นอนจำไว้เลย แล้วก็ไปนั่งรอคิวนั่งไปนั่งมาก็เออนำนั่งดูบัตรคิวอ้าวนะใกล้ถึงคิวแล้วแหละ พอเห็นบัตรคิวปุ๊บใกล้ถึงคิวแล้วเฮ้ย เลขเดียวกับหลวงทะเบียนรถหลวงปู่เลยแต่เพียงแค่สลับตำแหน่งกันแค่นั้นเองนะสลับตำแหน่งกันอยู่นะผมก็คิดเอ้ยสลับตำแหน่งกันอยู่ เอ้ยเอาละเอาละเอาละนะผมคิดในใจนะเอาละนะครับนะคือจริงๆอ่ะใบตัวเนี้ยผมลืมถ่ายรูปเอาไว้เขาจะมีการเขียนตัวเลขเอาไว้ นะครับนะเขาจะมีการเขียนตัวเลขไว้หนึ่งตัวเลขแล้วถูกฆ่าทิ้งแล้วเขียนตัวเลขใหม่ขึ้นมานะครับนะก็คืออยู่ในกลุ่มตรงเนี้ยมาในอยู่ในกลุ่มตรงนี้เลยนะแค่เพียงสลับตำแหน่งกันนะเป็นตัวเลขนะเดียวกับทะเบียนรถหลวงปู่เลยผมคิดในใจใช่แน่นะมีโชคแน่นะต้องเป็นโชคดีแน่ๆเลยนะครับนะผมก็คิดในใจว่าเออกลับมาเอาแน่เอาแน่งานนี้นะก็พอถึงเวลาปุ๊บก็เอ้ยตาคิวเราแล้ว เราก็ขึ้นเก่าเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่ในใจเนี่ยคือเราก็นะศึกษามาประมาณนึงนะเกี่ยวกับเอ่อเรื่องราวของหลวงปู่นะเราก็รู้มาว่าหลวงปู่เนี่ยท่านมีญาณวิเศษนะครับสาสามารถสัมผัสนะครับนะเรื่องราวของอนาคตนะครับนะสามารถสัมผัสจิตนะของคนที่เข้าไปหาท่านได้นะครับนะแล้วก็เรื่องราวของอนาคตนะคนที่เข้าไปหาท่านได้นะผมก็ได้ไปพูดคุยกับท่านหลายๆเรื่องราวนะครับแต่จุดประเด็นสำคัญเลยคือเรื่องงานที่ผมเข้าไปพูดคุยกับท่าน คือณตอนนี้นะครับนะตัวเราก็อยากจะมีเอ่อทีมนะครับนะเข้ามาช่วยเรานะเพราะว่าในช่วงปีหกสี่ช่วงปลายๆเนี่ยนะทุกคนจะเห็นเลยว่าในช่องเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ปล่อยคลิปเลยนะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะผมก็ต้องไปทำไลฟ์สดนะผมก็ต้องไปทำงานอย่างอื่นด้วยนะหลายๆอย่างจึงทำให้ผมแบบไม่มีเวลามาทำคลิปนะเพราะว่าเอ่อหลักสำคัญก็คือตัวเรานะครับนะเราไม่มีผู้ช่วยในการทำทีนี้เราก็ไม่สามารถทำคลิปได้คลิปก็เลยออกมาน้อยนะแล้วก็พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณเขาก็ทักกันเข้ามาเรื่อยๆว่าเมื่อไหร่จะมีคลิปเมื่อไหร่จะมีคลิปสักทีเดือนนึงเราก็ได้ปล่อยแค่สามคลิปสี่คลิปอะไรเงี้ยนะครับนะผมอยากจะว่าอยากจะปล่อยให้ได้เดือนละเอ่อสามสิบคลิปนะก็คือวันละหนึ่งคลิปแต่ว่ามันด้วยความสามารถของเรามันทำไม่ได้นะผมก็เลยอยากจะหาคนมาช่วยแต่ทีนี้ผมก็เลยคุยกับหลวงปู่ว่าเออผมอยากจะหาคนมาช่วยเนี่ยแต่ไม่รู้เลยว่าจะเป็นใครดีแล้วงานในปีหน้าเนี่ยผมจะเป็นยังไงบ้างครับหลวงปู่นะจะดีกว่าเดิมไหมนะหลวงปู่แกก็เลยพูดมาว่า งานปีหน้าเนี่ยจะขยายตัวขึ้นจะดีกว่าเดิมนะจะดีกว่าปีนี้จะขยายตัวขึ้นเยอะเลยกว่าปีนี้แล้วก็คนช่วยเนี่ยเดี๋ยวจะมีเข้ามาเดี๋ยวเขาจะเข้ามาหาเราแน่นอนนะเดี๋ยวเขาจะมาเองนะไม่ต้องห่วงนะแล้วก็หลวงปู่แกก็ให้พระมาองค์หนึ่งนะก็เป็นพระพิมพ์สมเด็จองค์นี้นะครับนี่เลยนะผมว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นอยู่นะนะพระพิมพ์สมเด็จแบบนี้อันนี้ด้านหน้านะแล้วก็อันนี้ด้านหลัง นะครับแบบนี้เลยนะอันนี้ด้านหลังนะสวยงามมากนะเป็นรูปหลวงปู่มหาศิลาผมก็เก็บบูชาไว้นะหลวงปู่ก็เลยบอกว่าให้เอาพระของหลวงปู่ไปเอากลับไปให้อธิษฐานนะอยากได้สิ่งใดให้อธิษฐานแล้วก็ตบขอเอานะนะครับนะหลวงปู่ก็พูดมาผมก็ครับหลวงปู่นะผมก็พอทราบมาบ้างแล้วว่าวัตถุมงคลหลวงปู่ให้อาราธนาแล้วก็ตบนะครับนะเพื่อขอ นะขอพรเสร็จปุ๊บก็ตบแบบเนี้ยนะครับนะผมก็หลวงปู่บอกให้ตบเอานะให้ขอเอานะนะแล้วก็จะเอ่อให้ขอเอาให้ตบเอานะผมก็โอเคครับหลวงปู่ครับนะผมก็กลับมาพอผมกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เอาเลยนะผมก็ตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าขอเกี่ยวกับเรื่องงานนะที่สิ่งที่ผมคุยกับหลวงปู่ไปขอให้สำเร็จสมดังปรารถนาให้มีคนเข้ามาช่วยให้แบบว่างานผมเจริญเติบโตมากขึ้นนะผมก็ตบเลยนะครับนะแล้ววันเวลาก็ผ่านมานะหนึ่งเดือนก็แล้วจนมาเข้าเดือนมกราแล้วนะเข้าเดือนมกรานะก็ต้นเดือนแล้วนะครับนะเข้าเดือนมกราก็ดูยังเอ๊ะทำไมยังดูเงียบอยู่เลยดูไม่มีวี่แววเลยจะเอาใครมาทำดีเนอะยังคิดไม่ออกเลยนะคือคิดไม่ออกเลยว่าจะเอาใครมาทำดีนะจนก็ผ่านมาเรื่อยๆนะก็อยู่ในห้วงช่วงเดือนมกรานะก็มีเอ่อได้คุยกับน้องนะสองท่านนะครับนะน้องก็พูดคุยนะคุยไปคุยมาแล้วก็ตกลงกันได้เฉยเลยนะว่าเราเฮ้ยจะมาช่วยงานเรานะครับนะโอเคนะทุกอย่างนะคุยเขาตกลงกันหมดโอเคเขารับได้นะเราก็เลยเอ่อเรียกเขามานะมาทำอยู่กับเราเลยนะทั้งสองคนเลยณปัจจุบันนี้ก็มีแอดมินนะเข้ามาช่วยงานเราอีกสองท่านนะในช่องร้อยเรื่องพุทธคุณนะครับนะก็ มาปุ๊บพอแอดมินเข้ามาปุ๊บงานเริ่มขยายตัวขึ้นจริงๆนะคลิปจากที่เราเคยปล่อยได้แค่เอ่อหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเดือนเนี่ยสามคลิปห้าคลิปณปัจจุบันเนี่ยเราปล่อยคลิปวิดีโอเนี่ยลงในช่อง YouTube เนี่ยถึงวันละสี่คลิปวิดีโอและเป็นคลิปเต็มด้วยนะครับนะคลิปเต็มคือไม่ใช่คลิป short นะคือไม่ใช่คลิปสั้นนะเป็นคลิปเต็มเลยนะวันละสี่คลิปเลยนะมานี้แล้วเราก็ยังมีการขยายทำเพจเพิ่มนะทำช่อง TikTok เข้าไปอีกนะครับนะเพิ่มเข้าไปอีกนะช่องทางในการในโลกออนไลน์ที่จะติดต่อเราก็มากขึ้นไปอีกนะครับนะก็เป็น เรื่องราวนะสิ่งที่หลวงปู่พูดมานะเป็นอย่างที่หลวงปู่พูดมาเป๊ะๆๆๆๆทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะเริ่มเกิดขึ้นนะครับนะในช่วงเดือนมกราเลยนะก็คือเข้าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะช่วงปลายเดือนมกราเรื่องราวที่หลวงปู่บอกมาก็เริ่มเกิดขึ้นนะครับนะเกิดขึ้นแล้วพอมาเดือนกุมภาเนี้ยนะก็ได้เห็นนะทุกอย่างอย่างชัดเจนเลยนะครับสิ่งที่หลวงปู่พูดมาทั้งหมดเป็นจริงหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะที่ผมได้เอ่อเจอมานะครับนะกับการไปกราบนมัสการหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทที่จังหวัดกาฬสินธุ์แต่แล้วกลับมาเนี่ยก็คือยังมีเรื่องราวอีกเยอะแยะมากมายนะมีการฝันถึงหลวงปู่มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวผมจะค่อยๆมาถ่ายทอดให้ฟังแล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็นะเอาเป็นเรื่องนี้ไปก่อนนะช็อตเด็ดๆที่ผมได้ไปเจอมาสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดนะถ้าอยากจะฝากประสบการณ์จริงนะของท่านนะก็สามารถฝากประสบการณ์มาได้เลยนะที่ Facebook ส่วนตัวของผมชื่อว่าภูผาเพชรทองและเวลา สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะผมจะมีไลฟ์สดจำหน่ายพระเครื่องเครื่องรางผ่านไลฟ์สดทาง Facebook ด้วยเป็นพระแท้รับประกันทุกองค์นะครับนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็คงต้องขอนะแต่เพียงเท่านี้ละกันนะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ